เส้นศึกษาธรรมชาติไปผาก่อรัก ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่เจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินศึกษาธรรมชาติดูว่า เมื่อก่อน สถานีที่สองคือต้นกล้วยไม้ อันนี้เขาจะให้ดูว่า เป็นป่า จิกเต็งลังเป็นไม้ยืนต้นป่าสาม อย่างที่อยู่รวมกัน ที่เกิดรายรอบ จะมี ไม้อยู่สามชนิดที่เกิด ขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่า มันก็ใช่อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาเขียนบอกไว้ครับ แทบจะไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นขึ้นเลยที่เห็นเกิดอย่างนี้ อันนี้ก็คือจุดหนึ่ง ที่เป็นไฮไลท์ ก่อนที่ผมจะเดินไปถึงผาสุดลัก ผาก่อรัก ที่เขาเขียนบอกไว้ ก็ ระหว่างเดิน ดูศึกษาธรรมชาติก็เห็นชาวบ้านเข้ามาเก็บเห็ด อันนี้ก็เป็น หน้าผาอีกจุดหนึ่งซึ่งสวย สวยไม่แพ้จุด ผาสุดแผ่นดินก็คือ มันจะเป็นผาก่อรักแต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยเดินเข้ามาถึงมากนัก สวยงามมาก ก็พอดีเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือน จะจัดเตรียมที่ไว้ ที่ว่าเดินไปสุดนี้ที่รถรางมาส่งใช่ไหมหรือที่ขึ้นรถละ
ไม่ใช่ต่ำกว่านั่นทุ่งกระเจียวอะ
ทุ่งกระเจียวเลยเหรอ
ครับ
ตรงศาลาใหม่ที่ทำอะครับ เห็นไหมครับ ตรงห้องน้ำใหม่อะ
ตรงห้องน้ำกระเจียวห้องน้ำ เป็นด้านล่าง
ไม่ใช่ว่าตรงรถรางมาส่ง
ตรงที่รถมาส่งไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงนี้ครับ
มันไกลกันไหมล่ะจากตรงนั้นมาตรงรถ
ก็ไม่ไกล
ก็ทุ่ง
รางมาส่ง
เท่าไหร่ครับ
กระเจียว
จะเดินย้อนมาประมาณกี่เมตร
ไม่ต้องย้อนครับ
เหรอ
ก็ไปเที่ยวทุ่งกระเจียวต่อ
ถ้าเดินย้อนขึ้นมาตรงจุด
ผมยังอยากไปลานกระเจียวที่อยู่ข้างๆนั้นเลย
นั่นไปทะลุนั่นไปทะลุนั่นก็เดินขึ้น
ก็ เดินขึ้นมา
ก็เดินขึ้นมาเอา
ไปอีกหน่อย
ก็เดินข้ามฟากขึ้นไปตรงป้ายใหญ่ก็เห็นแล้วครับ
นี่ก็เลย
อ๋อเหรอครับโอเค
ดอกกระเจียวครับผม
อันนี้คือผาก่อรักไหมครับ
ด้านนู้นนี่นะครับ
ครับขอรักด้านนู้น
อันนี้วิวภูผาซับลังกา
อันนี้วิวตรงผากอรัก
ผากลักอยู่ฝั่งนั้น
โอเคครับ อันนี้ยังไม่ถึงผาก่อรักครับ เขาบอกว่าสถานีที่ 4 วิวภูผาซับลังกา แต่วิวสวยมาก
ครับวิวตรงนี้สวยมากครับ
สวยครับสวย แต่ว่า คนส่วนมากจะมาถึงแค่ผาสุดแผ่นดิน
ครับ แล้วจะมีผาที่หน้าผาตรงนี้ผาก่อรักตรงนี้ก็สวยเหมือนกันครับ
ตรงนี้คือไฮไลท์ของเส้นทางนี้ที่เขียนบอก
ครับผม ครับ
ก็คือผาก่อรัก อันนี้ให้ดูว่าความชุ่มชื้นเยอะขนาดไหนก็คือ ยีสต์มอสขึ้น งั้นจะแสดงว่ามันมีความชื้นอยู่ ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีด้วย เข้าใจว่าประมาณนั้น เมื่อกี้นี่ก็เป็น จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งคือผาซับลังกา เขาบอกว่าผาก่อรักสวยมาก เดี๋ยวผมจะเดินไปดูว่า สวยขนาดไหน ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ผาก่อรักครับ จะให้ดูวิวสวยงามมาก สีแสง เป็นใจมาก แดดไม่ค่อยมี แต่ยังไม่มีฝน ไม่มีฝน แต่ความชุ่มชื้น ความเย็น มีมากกว่า ข้างล่างแน่นอน เพราะว่ารู้สึกของ ได้ของความอากาศเย็นหรือมันหนาว อันนี้เดินไต่อยู่ที่หน้าผาเส้นศึกษาธรรมชาติ เดี๋ยวจะไปให้ถึง ผาก่อรักจุดที่เป็นไฮไลท์ ของที่นี่ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าจะสวยมาก แต่ อันนี้ที่เขาก็ทำรั้วกั้นก็คือเหมือนกับว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินลงไป แต่มันก็ไม่มี ทุ่งกระเจียวหรือดอกกระเจียว เราก็คงจะเดินผ่านลงไป ก็เป็นแค่ จุดชมวิวที่สวยอีกจุดหนึ่ง แล้วก็สูงมาก ดูชัดๆครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหน อันนี้คือหนึ่ง ในส่วนของผาซับลังกาที่สถานีที่ 4 ที่มา จากเมื่อกี้นี้นะให้ดู ความสวยงาม ผมก็ ถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งครับเป็นเล่นล่ามใหม่แล้วจะให้ดู อันนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของ ผาซับลังกา เป็นหนึ่งใน ที่เดินศึกษาธรรมชาติของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ สถานีที่ 4 คือผาซับลังกา ให้ดูธรรมชาติข้างล่างว่าขนาดไหน ความสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ผาก่อรัก ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ ว่าจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ เดินออกจากจุดที่ 4 ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผาก่อรัก ระยะทางเดินทั้งหมด 2 กิโลนะครับ สำหรับจุดนี้ก็มีกระเจียวขึ้นแต่คนละสายพันธุ์ สายพันธุ์นี้ เป็นดอกกระเจียวแบบที่ ไม่ขึ้นมาโผล่แล้วก็มีกระเจียวอีกพันธุ์หนึ่งให้ดู ต้นเล็กๆ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่มาเกิด ไม่ใช่พวกดอกสวยแต่ดอก ขึ้นตามดิน ดอกเล็กๆ พันธุ์สีขาว แล้ว ข้างหน้าก็คือ จะเป็นทุ่งกระเจียวอีกพันหนึ่ง อันนี้คือ ดอกสีขาวครับ ทุ่งกระเจียวที่เห็นข้างหน้านี้คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกกลุ่มดอกสีชมพู ก็มีขึ้นอยู่ประปรายครับไม่หนาแน่นมากแต่ว่าก็มองเห็นด้วยตาเปล่าแต่กล้องอาจจะซูมไปไม่ถึง นี่น่าจะเป็นช่วงปลายฤดูของดอกกระเจียวแล้วครับเพราะว่า มันเริ่มดอกขึ้นมาขั้นที่สองจะขั้นที่สามจะหมดแล้วคือ ถ้าหมดสิงหาไปแล้วดอกกระเจียวก็คงจะหมดถ้าใคร ที่ยังไม่ได้มาเที่ยวหรืออยากมาเที่ยวก็ให้มาดูนะครับ ก็ความสวยงาม ผมไม่รู้คนอื่นมา เขาก็มาถ่ายเอาตั้งแต่ผาตุดแผ่นดินอะไรหรือก็กลับ แต่ผม ก็คงจะเดิน ตามเส้นศึกษาที่เขาทำไว้ให้ ดอกกระเจียวนี่สวยมาก อันนี้ก็คือ อันนี้คงไม่ใช่ปลูกครับเพราะว่า ไกลสุดลูกหูลูกตาก็คือมีแต่ดอกกระเจียว คงไม่ใช่ เขามาปลูกไว้ เพราะว่าไกลมองไปเป็น100-200 เมตร ก็มีดอกกระเจียวขึ้นแบบนี้ครับป่าปลาย ด้าน คือตอนนี้เขาไม่ให้ลงข้างล่างเขาจะทำเส้นทางเดินให้แบบนี้ก็ดีอย่างครับเพราะว่า ต่างคนต่างลงไปเดิน ตอนนี้คนมันเยอะนักท่องเที่ยวมันก็เหมือนมาเยอะ คงจะเหยียบ คงจะย่ำคงไม่ได้ ขึ้นมาสวย ขนาดนี้ ดอกกระเจียว พวกนี้ มัน ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมาเกิดอยู่ที่อำเภอเทพสถิตแล้วก็หนองบัวระเว เกิดมากที่จริงดอกกระเจียวมีทุกทั่วพื้นที่ของภาคอีสานแต่มันไม่ได้เกิดเป็นป่าเป็นดงขนาดนี้ แล้วมันก็ไม่ใช่สายพันธุ์ นี้ ถ้าเกิดขึ้นทั่วไปคือสายพันธุ์ที่เขากินได้ ดอกกระเจียวครับ